เคยอยู่บ่มาใส่บาศอยู่วัดหลวงปากศิอ่าไปใส่บาศ์แนก,กับไปไา่เทียนแหละแต่ว,ว่ามาวัดหลวงนี่เป็นขังแรกที่ได้มาก นี่กระคุ้นสัมผัสขอแน้ำทุกคนเด้เน้ำถือเลยจับสัมผัสเนาะทุกคนเนาะเจอเอาน <c oughs> <c oughs> มน้ำแชเนลวาสาันวาสาันลุยเลย สบายดีสบายดีพี่น้องกอ่ฝงายเบอร์สู่สุธานเด้อสบายดีทานผู้ชมทางฝั่งลาวฮาสวัสดีทานผู้ชมทางฝั่งไทยแต่ต่างประเทศเด้อเมื่อน,นี้น้องเน็มแชแนลสาวลาวใต้เมื่อวันบุญออคพรนษาใหญ่น้องพี่น้องนอเมื่อนี้กับพี่งก็กกกวันสินเพ่งซิมหาคำเนาะ,ะน้องเน็มก็เลยสิผ้ากันผ้าขอบข,อขอกกั้วอันเด็กๆนั่งเ้าเล็กๆน้องพี่น้องนอเออ ไปมาสาบาด่วัดดวงใหญ่นะรนปากสีแข็งจมประซักเดิมอี่นนองใหเพราเขานําไปก่อนเดียวแต่ว่ามันสีสวยตอนหนีนี่เข้าขอนมาซาเนาะพี่น,อน้องเนาะสีขาวสูฟังเนาะพี่น้องเออมันกระวนกระว่ายเนี่ยมันกระวนกระว่ายเนี่ยเนาะพี่น,อน้องเนาะสีห้พวกเพื่อนไปหาบนนางแต่ว่าพวกเพื่อนนีถาเขายัางว่าผีเล็กเออ

ยัดเออป้ายยาง<ม>อ่าอยู่สวงนี่นี่เขากับสีมาคล้ายของคงล้ายเครื่องลายเนาะพี่น,อน,อนอ้องเนาะเพราะว่ามือน,นี้มันเป็นมือร้อยกระทงแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นมืออานะ่าสีร้อยสีเออออกพันสาใหญ่เนาะเออทะเลกระทายอวบยากาศเนาะพี่น้องเนาะน้องเนี่ยมกับสีผาาไปนา้าอ่ำเบาไปน้ำานำเด้อพี่น้องเด้ออืม ว่าเป็นนอไปจุดแต้ี่าก็บอางเป็นจุดคาว่าผู้ใดคันเดนี่กล่องแหละโอ้แม่เพื่อกับผู้ง่ามแต่ว่าแม่ก็ปดแบบนบยาด้วยไทะเลเอาสีเข้าเบืองบรรยากาศก่อนสาเอาไปเบืองบรรยากาศเอาเตัวเสียวใหม่ออก

ในาพากันไ่แสงเทลทุกค้อเรริบอรเลยว่าลายเฮ้นคนเจ้ไหน,นกันมากอีกคนวัดทาลวงนี่เป็นวัดที่ยิง่งใหญ่ที่สุดเลยมีลายเมืองลายบ้าโฟกัสกังากันที่แสดงความขอบอกขอบใจ น้ำพานเจ้าีนน้านเจานพรอนชี้น้ำผ่านั่งนั่งขาใส่้อเลสเลดแ่ลาบสังสาดแหวงนพรตอนอีกขึ้นแหละที่ขอหอลวแล้วก็ขไปพูด เจ <Okay. S 2> ุกคุณน่กันมานาัา่งทาสไบาบโอเคตอนนี้ก็นั่งทาสไบบสนะ้าคุณน่ะ นั่งก็นั่งสิส,ดสวดนั่งเถอะไลนดีพี่น้อยบายคนไล่ให้ทุกคนโอ้เน่ายูในยูในหันกามีแด้เล็กิไทย,ย,ยเดีด๋ทุกคนหันกามีแล้วก็ยูนิกามียูมองนิกระเดดออกทุกคน ูอยู่ปุ่นกะมี่ทุกคนเดะเดะกูกมี่อนคือทายแห่เอาน้องพี่น้องเนี่ยเขาสิบอยสืบฝังเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือเฮาอยู่อยู่กันทีโป่งเอี่ยมหลังจากที่ว่าวายพาเรียบร้อยแล้วเนาะกับโบเลยไายให้เบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายังบ่นว่าซาลาบ่นคนร้ายเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้หันข้าเจ้ากับเขาไปในหอ เขาเคแจกนะคะเออเขาจะเข้าไปในห้อแจกหันเต็มเลยค่ะทั้งนอกจนบางตอนเข้ามาหันคนลายอยู่พี่น้องนี่ดีเขาจะเข้าไปข้างในอันนี้เดี๋ยวสีสูนในเบืองเด้อนี่เขาเขาไปใไซบาข้างใน่ะนี่เงินโมคุณเต็มอาญาอยู่อยู่เต็มอยู่ในวัเนาะพี่น้องเนาะเขาโตเขาจำร่างเออเขากำลังโตเท้ากังใส่บาเด้อพี่น้องเด้อโค้งกันหน้าละ แดดแดดพี่น้อแดดแห้งข้าวโวยอ่ทางหนองทางหน่อมันแดดลายเดดพี่น้องตบรรากาศมีคนก็เลื้ยเลืนยงท่วยยเขาไปสบายแตไรมวัดทารวงมือปีใหม่หน้างามัมวเมร์มัวนี่คือสาวก็มีจังงาเดูพี่น้อเป็นสาวล้ามีดย์เพราะว่าเนื้อน้งเลือดคได้ออกกองตอยเย็นมองงามงาสวยทามนี จ,อจอ้องมอย,อยจอย้องมองจ้องมอเ้า้่เขาไปจงไหนเล้สิบดนาเบิ้เดอเจ้าหน้ากับสีขาวไปคือกันเนาะพี่น้องเนาะไประบอกับตรําไปไสละ่ะไปจได้นองการว่าส่บานเนาะปีแรกนองการว่าไ่บานเนาะปีแรกไปเจอได โหสึกีโหสึกีเนาะไปดัด <Nir> ฟ <vana. ng ratios> like ันมาพี่น้องทำยึดกับโบฮันได้ดัดเนาะเออเยอะเออเยอะว่ไยว่ายดุนแบบเล็กออกเขียวแมนไว่ายดุนเล็กโบแมนหัวหัวไว่ายดุนหัวราดแขวเออโอเคโอ้ยว่าจับอ้าวมันมันบริสุทธิ์เหรอมันบริสุทธิ์มั้งเหรอเออสัมผัสนาะพี่น้องเนาะ เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเขาสิโล่งไปไ่บาซะอันนี้สิซะแต่ว่า<ม>ขั้นสัมผัสกับสีทามว่าปีเจนาย้อนีเคยอยู่บ่มาส่บาอยู่วัดหลวงปากสอ่การไปไ่บาทหันกับไปหลยเทียนแล้วแต่ว่ามาวัดหลวงนี่เป็นขังแหลกที่ได้มากมาส่บาอยู่นี่แมน่นปกติส่บาอยู่ไสเจะาส่อยู่อ่าอยู่รักโคกแล้วก็อยู่บ้านกลางและก็นนนวัดโศกอำนวยอ๋อโมเมนต์เขาเอ่ยวัดยัง<า>วัดท<า>้ายโศกมันกลางเม่นวัดอ่า วัดลักษาวัาดวันการโดยแมน,นวันดอาจารย์ซุปที่ว่าคนเสียฮนันีที่ว่าไปได้สิ่อนนะน้องพี่น้อง,องเออโดยจังหน่อย,นอยคนมันร้ายอยู่เดียวค่ะขาไปใส่บาสน้องจังหน่อยเนาะโดยีดลยพี่น้องกะว่้มีอย่าลายกะเครื่องใส่บาสเท่ากับจนได้สั่งมาได้พี่น้องสั่งอันนี้ก็สั่งมากจะแย่จัรแต่ได้เนี่ยซื้อว่ามันงามพี้อันนี้มันสีนี่อย่างมีการ สินค<ด>่ะอันนี้ก็เป็นสินเอื้อซื้อหายเอื้อยาบาทอ้โงามนอกสลิงสบายดีทานผปุโมแน่สลิงเอ้ยช่วยหนยาเจบอว์นีเสมาตาตูบแทนช่วยหนาเจบอว์เด้อช่วยเมื่อคืนนี้นอนจักโม่นั่นนันตอนจามาเวข่อยใจหายให้เพลินเมื่อคืออันนี้ตัวข่อยข่อยบอวว่าให้นอนตีรับตาข่อยนี้ออกจากห้องแล้วก็ ลินเสียงวนแฉว่อยยางไปมาอีกตีรับอีกเออเห็นบอกตาตูกบขนนอนก้อนทะเลกะตีเออจะเละอาบด้วยน้ำเละอาบเลยเนาะน้าเจ้าคือบคนบ่นเลียอาบน้ำเลยผีดื้อดือ คือได้เอะคือคนวาบนะดกันเยอะเมาเคมไมตี้เกว่เยเนมาแล้วยนมาแล้วมามาแล้วเองเน้อ้เดี๋ยวเสียหายเล็กทายหาเบิงเน้อหายผ่องแหนมใส่บาทนาะพี่น้องน้อปาทุกคนตอนนี้เป็นมาแล้ทุกคน นี่กระคุ้นสัมผัสหน่วยน้ำทุกคนเด้หนวยน้ำถือเลยจับสัมผัสเนาะทุกคนเนาะเจอ พี่น้องตอนนี้ฮะกับภาคการใส่บาทเป็นทีเหี่ยมหอยอะไรละว่าถา่อเล็ก่ายห้เบิงเลยเนาะพี่น้องบรรยากาศกะค้นท้าวานาเนนแห้งโบกะโบปันได้เนาะพี่น้องเนาะโบโทรปีกายคั้นความอุ๊ซคของน้องเนี้ยเพราะวานยังปีนี่ฮนขาเจ้าไปร้ายวัด ส่วนใหญ่วัดหลวงปากซีนี่ก็เป็นวัดรักแต่ว่าปีนี้โูซึกวา่า้าวนุ่มหรือวา่าแบบว่าเข้าแถวส่วนใหญ่จะออกไปวัดทางภาคนอกจะไปวัดอยู่ปากโซงยุบเมืองจะประซักเอี้ยงจะสีเนาะพี่นอ้นองเนาะเพราะว่าปกติันเขาสีบ่มีมองยืนเด้อเอด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแต่ละเทอืนอนเนาะพี่น้องเนาะสีแบบว่าสีจนห้าบนนางจะสีบ่มีผู้ใหลพี่น้องคววามว่าคนหลายเนาะและการเนื่องเน่นกันเขาไปอยู่ในหอแจกแน่พี่น้องกับคนแบบ ควาังใดน,นว่ะนักท่องเที่ยวหัน,นองเนี่ยมกบะูุ่มใจเยอะนะท่องเที่ยวสาวไทยเขาาจ้ามาแล้วเขา้จขาจก็มายืนเบิงแล้วขาจะลงรถทัวร์มามาเบิงงข้าใส่บาสใส่พกกับเป็นประเภทนี้อันดีงายไปยังไงเสืรอส่วนทุกคนฮักซ้าไหวน้องพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงมือแรงนี่รวยกระท่นนนง,นงนี่น้องเนีน่ยมีกระเ้็ไปรอยกูเดียวดเ,เด้สิจางกูได้เดมารอยเป็นหมูน้องพี่น้องนอนเออว่าจะสัตว์ซะย่างมือแร่งอีกสิทายห้เบิงเดอ้อพี่น้องบรรยากาศงานห่เขาวัดลวงวเฮาเนาะเขื่อนวแเ่ ข้าสีเ่เขาแล้วก็สีไรมีไรเพื่อไฟนอกในมืออื่นกงกับวันที่18กับซีมีบุญทรงเพื่อเด็กพี่น้องเซิ่์นเทุกคนมาเบิงมาสมน้ากันเนาะยูเคตเข้มโคองนครปักเซก็ดียูเขตอาณายูเขตสวนช้าธารณาที่กําลังจะเปิดในใบหไไนีอนในครปัตเซนเฮากรดีนอกาะพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงเนาะอยากให้ทุกคนแบบเขาจะใส่น้ากันฮักษาความสะอาด อาหารข้าวาสารเนี่ยอไรก็คือถิมขี้เหงอโบอย่างให้ถิมซาถิมไส้นอกพี่น้องะก็มีบางกุ้งคั่นอกทีกกกทว่าเขาเอา่ยน้อยยังมีความแบบว่าบางเทือหาอาหากะอย่างมีละเลืองหรือว่าหมักงายไปหน่อยหนึง่งนอกเซิงว่านน้องเนี้ยไปยางแค้งคองนคนปากเซตุ่มือ,ก,อ,อก,มมก็จะมีขี้เหงเนอกอก็ยังให้ทุกคนหันถิมให้เป็นโบนวสานสันซาทาวาทาว่าโบนหันมันไก่จากท,าทั้งนขะี้เหงาออีรีซาเถก็ให้มีหันใส่เป็นท้งเป็นทง้นทงแลวกะใส่เป็นตามจุดทีว่า เจ้าหน้าที่สวนสาิารนาเพิ่นบอกแล้วก็เอาไปใว่องนั้นแต่เพิ่นก็จะมาเก็บนอนในมือดทัดมาตอนเสาร์เด้อพี่น้องเด้อกระปากไใสน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเนี้ยไปทุกมือก็เห็นสี้เนยสี้หนาเบื่อทุกมือกับโบย่างหามันมหนี่พราดพอวันยังสวัสดิการนานี่มันก็เป็นหนาเป็นตาแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็เป็นหนาเป็นตาให้นักท่องเากซีเฮ้านาะนักท่องเที่ยวคันพตัวหินบอนง่าเพื่อนก็อยากทายหัวทายหอยเพื่อนก็อยากมาอีกเนาะพี่น้องเนาะน้องเนี้ยมีกระดีใจร้ายพี่น้อง กะว่าสิผ้ากันเฮตุท่งท่านอยู่นอกแต่ว่าเอาเป็นเหมือไม้ซ้าเหมือนี้มันบบท่านเดี่ยพี่น้องว่าสิผ้ากันเฮตเดี๋ยวมันอ่าเอ๋ยตรังกะข้าคล้ายเครื่องนี่พี่น้องกะสิเป็นแผนสุดหนาสีไา,ายเบิรงเด้อพี่น้องเด้อสหรับมุนี้น้องแง้มกะสิพ่อตัวละไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดีไปใส่หัวโอ้ โ okay. อเคน้องพี่น,น,น,น้องตอันนั้ารากวดหูจกเน้อพี่น้องนาะวหูจ้กกะลายอะไรอยู่ในวัดในว่าน้อพี่น้องเออมืนนนมมนนอนอีกระแมยย่ยงกะมาเ้อบวมยนโบว์มคนยิ้ใหญ่แม่ใหยนี่โบทิมีดชิองข้องชิประเทนี่บาเท่อหนะบาดยานหนามั้นออกปัจจัยลันแข็งเลือลอ,อยกระทกเด้อเหม่แหลเม่อแล่นี่ไม่ไงติสิฮะโูวมาบ่านลอยกระทุกเด้เม่เแวมอ่นกะอะม่มีกกระมาเอาแถวเด็ดพี่น้องเท่าเรามนี้ห้ากัคอตัวลาไปก่อน กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้่องเราเน้นแชร์แนวจริงๆจริงๆนะเด้อพี่น้องไายวังทีนี่ก็ว่าไายแล้วแต่ว่ากดลื่มไทยแบบไงนอกากพี่น้องเราใส่กล่องไปห้านีห้ากลับกูซื้กว่าแบบมันจะแบบว่ามันจะแบบยองๆแง่งๆใส่หยากร์เนองอ้าวโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายมวนซื่นกันเด้อไพ่ลอยกระทงคนมีครูเข้ากับเข้ากับอันนี้แน่นอนลิกเนาะเข้ากันดีดูดเข้าสวนสองคนแย่แย่ โอเคพี่น้องสําหรับวันนี้บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายมีนัดแล้วก็มีเชียรยัายผ้าไปอะไรสิ่ผ้าอาขคอยเบาอยู่ว่าข่อยชี้จังข้ามาอันนั้นเด้อชี้จังเซนหาผู้ไรมาลอยกระทงเป็นมูเป็นครูเนยเอ้ยมาลอยกระทงเป็นมูเนยเด้อเย้บายบ๊ายบาย